สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับเกมที่ชื่อว่า A missing salesman นะครับผมก็คือน่าเกี่ยวกับ salesman ที่หายตัวไปนะครับ ไม่รู้เป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเป็นไงไปดูกันครับไปครับ start เฮ้ยเริ่มแล้ว เราอยู่ที่ป้ายรถเมล์นะครับ ฉากมันคุ้นๆเฮ้ยในที่สุดฉันก็ได้กลับบ้านจากที่ทำงาน เหมือนว่าที่บ้านจะไม่มีอะไรกินนะ ฉันไปซื้อของกินก่อนดีกว่า กด E เพื่อไปต่อ อ่า quest เราคือ ไปซื้อพิซซ่านะครับ ผมคิดว่าเดินไปทางนี้นะ เพราะไฟมันชี้มาทางนี้ครับ แบบสองข้างทางแบบ ไม่มีอะไรเลยนะตอนนี้ วิ่งได้ไหม วิ่งไม่ได้นะครับ แค่เดินอย่างเดียว นี่หรือเปล่า ร้านสะดวกซื้อ เขียนว่าอะไรอ่ะ Grocery โอเคครับ เฮ้ย ประตูแบบเลื่อนได้ โอ้ ร้านสะดวกซื้อที่ มีอยู่ในหลายๆเกมนะครับ โมเดลนี้ แล้วให้เราหยิบพิซซ่าจากไหนวะ ตรงนี้ก็ดูไม่มีพิซซ่านะ คุณคุยไม่ได้นะครับ อ้าว quest มันเปลี่ยนไปว่าให้เอาพิซซ่าจาก Blue Freezer นะครับ อันนี้เหรอ โอ้โห พร้อมทานเลยหรือเปล่า สวัสดีครับ อยากขอซื้อพิซซ่าหน่อย สวัสดี เอาล่ะ นั่นมันราคาสิบดอลนะ โอเคครับ ขอบใจมาก ขอให้โชคดี คุณด้วย โอเคครับ อ่า เรา เราซื้อได้อีกนะ โอเค โอเค เฟสมันเปลี่ยนให้เรากลับบ้านนะครับ Go home บ้านเราน่าจะไปต่อนะ เมื่อกี้เรามาเดินมาจากทางนู้นนะครับ ไปต่อ แต่เดิมเกมนี้มันดูเหมือนสไลด์สไลด์ไงไม่รู้นะ แล้วก็ถือพิซซ่าไปอย่างนี้เลยนะครับ อันนี้บ้านเราหรือเปล่าเนี่ย ผมว่าน่าใช่นะ ไม่น่าใช่บ้านคนอื่นละ ข้างหน้าถนนไฟมันดับแล้วครับ เหลือแค่บ้านเรา เออเออประตูทะลุมาด้วย เวทให้อีทพิซซ่านะ อันนี้เหรอ โอ้โห มีถาดพิซซ่าพร้อม อีทเอ้ย โอ้ ถ้าหันไปแล้วโดนแน่ๆ หันไปแล้วโดนแน่ๆ ฮึบ ประตูมันเปิดอยู่หรือแล้วหรือเปล่า กินเสร็จอ๋อ quest มันเปลี่ยนให้ go to sleep ครับ คือเรากินพร้อมกับปิดไฟเหรอ แล้วเรา sleep โอ้ ทำไมไฟมันสีแดงอ่ะ ทำไม นี่อะไร นี่ห้องส้วม เนี่ย เปิดไม่ได้นะ ห้องนี้เปิดไม่ได้นะครับ ห้องเนี้ย ห้องนี้เปิดได้ มันแต่งห้องนอนด้วยสีแดงงั้นเหรอ เฮ้ยเหี้ย มันคือ เอ้ย อะไรวะเนี่ย มันคือ มันอยู่ที่ไหนเนี่ย คือมันคือไอคนที่ขายพิซซ่าให้เราป่ะครับเนี่ย อยู่ที่ไหนอะ อะไรวะ เฮ้ย โอ้โห ตัวมึงยังสูง อะไรอะ มาดิ player นะก็คือเรานะครับ แกเป็นใคร กูก็คือมึงนั่นแหละ หมายความว่าไง มึงจะมาเป็นกูได้ยังไง มันก็เป็นแบบนี้แหละ เดี๋ยวมึงก็รู้ อะไรวะ quest มันยังให้เรา go to sleep อีกนะ ออกข้างนอกไม่ได้นะครับ หรือเมื่อกี้เราหลอนนะ ที่เราหลอน เรากินกินเยอะเกินครับ นอนดีกว่า นอนสักที ให้เอา เอ่อ เสื้อผ้าที่ใส่แล้วไปใส่เครื่องซักผ้านะครับ ห้องนี้หรือเปล่า นี่ห้องน้ำนะ อ๋อ นี่ไงเครื่องซักผ้า เสื้อผ้าอันนี้เหรอ เสื้อผ้า ใส่เครื่องซักผ้า เฟสเปลี่ยนเป็น เอากระดาษชำระไปไว้ห้องน้ำ อ๋อ โอเคครับ กระดาษชำระไปไว้ห้องน้ำนะ เรารู้ห้องน้ำอยู่นี่ครับ นี่ ไปห้องน้ำเสร็จ อ้าว ทำไมถึง ให้เราไปที่ร้านสะดวกซื้ออีกแล้วก็ไม่รู้ครับ ทำไมอ่ะ มีคนเดินตามมาวะ ถึงแล้วครับ ร้านนี้มันอยู่ใกล้บ้านดีจริงๆ แล้วจะมาซื้ออะไรก็ไม่รู้นะครับเนี่ย คุณเป็นใครเนี่ย อ๋อ เป็นผู้จัดการนะครับ เฮ้ย วันนี้ร้านปิด อ้าว ทำไมอ่ะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเหรอ ก็ไอพนักงานขายอ่ะ มาทำงานไม่ได้ดิ น่าจะมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นกับเขานะ อ้าวเหรอ เดี๋ยวผมก็มาอีกทีนะ มันกลับไปอยู่พนักงานขายมึงไปอยู่ในห้องนอนผมแน่ๆเลย เมื่อกี้ผมเจออยู่นะ ชื่อเกมมันชื่อ Missing Salesman นะครับ ก็คือพนักงานขายที่หายตัวไป มันต้องไปดักฆ่าผมในห้องแน่ๆ กลับดีกว่า เอ้ยอะไรเนี่ย โอ้ชัดเลยคนนี้แหละที่กูเจอก่อนเข้าโลกแดง เฮ้ย อะไรอะ ตกใจ ทำไมจูรีจอดำ เกม โอ้ยตกใจ เฮ้ยไอ้ที่อะไรวะเนี่ย อะไรอะ คุณข้างนอกมีมืออะไรไม่รู้ เฮ้ย คนหรือคนนี้คือ salesman วะ ดูหน้าอีกที ดูหน้าอีกทีครับ จมูกแบบนี้ ตาแบบนี้ เออ หรือมันก็คือเขาเองวะ มันเขาแค่ไม่อยากขายให้เราครับเนี่ย แล้วนี่อะไรเนี่ย นี่อะไรอ่ะ ก็คือเป็นรูปขายไปหมดเลยครับ นี่คนกวักมือเรียกนะ มือเต็มไปหมดเลย อุ้ย โอ้ มันเดินมาปะวะ มันเดินมาครับ มันเดินมา มันเดินมา เป็นใคร เอ้ย หายไปแล้ว หายไปไหน หายไปไหน โอ้โหพระจันทร์แดงเลย โอ้ย ใครตายเนี่ย เอาก็ไอ salesman ขนาดนี้ โอ้โห ตายแบบหน้ายังยิ้มอยู่เลยนะ หน้าเดิมเลย แล้วมีเลือดนี้ด้วย โอ้ย ประตูดัน โอ้โห เลือดมานี่นะ ใครมันตายอีกคนวะเนี่ย มีอะไรอีกไหมเนี่ย มีอะไรนะ แล้ว quest เราเป็นแบบ question mark ล้วนเลยนะครับ เฮ้ย โอ้ ปิดไฟได้ด้วยนะ โอ้ แล้วตอนแรกมันให้ไม่ให้เราปิดได้เนี่ย เออ ฉันชื่อว่าบ๊อบ ฉันอายุยี่สิบเจ็ด แล้วฉันก็เป็นอะไรวะเนี่ย ฉันเหนื่อยจากเหนื่อยกับการมีชีวิตอยู่เต็มที ฉันคิดว่าฉันฆ่าไอ้คนในร้านสะดวกซื้อไป ฉัน บอกไม่ได้ว่านี่มันเป็นความจริงหรือว่าเป็นภาพหลอน แล้วก็คืนนี้วันที่ ยี่สิบ เดือนเก้า ปี สองพันสิบหก ฉันก็ได้ฆ่าตัวตาย ฮะ โอ้ เราเป็นวิญญาณนะครับเนี่ย โอ้ กุมขมับ อ้อ คือสรุปเราเป็นคน ฆ่าไอ salesman เองนะครับ มันเลยมาตามหลอกเรานะ เรากลับเข้าห้องนอนปุ๊บมันหลอกเราเราเลยยิงตัวตายนะครับ ว่าเป็นอย่างนั้นแน่ๆ โอเคครับผมก็ จบแล้วนะครับสำหรับเกม A Missing Salesman นะครับ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่เกมหน้าครับ ขอบคุณที่รับชมครับผม สวัสดีครับ